สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย อ่าสี่ห้า สี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงบ่ายนะคะพี่น้องของมือวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะเดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางสายด่วนนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรเด้อค่ะพี่น้องค่ะเอาแนวทางสายด่วนนะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นเขาทั้งบนทั้งล่างเขาโตตัดเลนนะคะพี่น้องคะอันนี้คือสามหกหกสามเด้อพี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบสองนะคะสามหกหกสามนะคะพี่น้องคะ อีกชุดหนึ่งค่ะเป็นสายด่วนคือกันนะคะสายด่วน เก้าห้าห้าเก้าเด้อค่ะพี่น้องคะเขาทั้งสองนะคะเขาเป็นตัวตัดเลนนะคะพี่น้องคะเมื่อนี้นะคะปูมีแนวทางสายด่วนมาฝากแล้วแนวทางสิได้มาเป็นตัวใดพอพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู ขน้อยเห็นปูส่งอัน ถูกมากไหมคะ
อืมเอาเป็นเพิ่นเบิ่งน้ำรวจเป็นของสายด่วนเด้อเพิ่นส่งมาให้ เลขธูป
ค่ะ
ของสายด่วนกับเขาอยู่ว่าเงินกับเขาทุกคลิปอยู่เนาะ
ของสายด่วนวังหนึ่งหันกับเขาอยู่ค่ะ
แต่ว่าเขาก็เป็นตัวตัดเล่นเราเพราะว่ามันบางทีมันก็บ่มาสามตัวจังซี่ล่ะนั่นสองตัวก็ตัดให้เพิ่นนำแน่
ค่ะได้ค่ะ
มันเป็นผู้ว่ามันเจ็ดแปดสองนั่นล่ะแม่นบ่
แมนอยู่ค่ะปูคะ
อืมเขาก็ตัดให้เพิ่นนำแต่ว่าก็หาเที่ยนั้นก็เอาหนึ่งแปดสองนำเพราะว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
ค่ะ
เอาไว้เจ็ดสองคู่ แล้วก็ตัดสองตัวนำ
ค่ะ
มันจะมันบ่โดยมากมันเป็นวัดเข่าสามตัวมันจะมันจะสองตัวส่วนหลาย
ค่ะปูคะ ตาต้อง
สามตัวนี่วิ บุญวิลียังค่อยสิเข้าได้
ตาต้องสองคู่เลยเนาะค่ะปูต้องสะอันนี้เลยเนาะค่ะทั้งตัวตัวเน้นตัวรองเลยนะคะ
อืมตัดเลยตัดนี่ละตัดตัวเทียน
ค่ะ
นี่ละตัวเจ็ดแปดสองนี่ละตัดตัวนี้ละ
ค่ะ
เนี่ยวงกลมตัวเดียวนี่ละเจ็ดแปดสองนี่ละ
ได้ค่ะปูคะ
อันที่ผู้ส่งไปให้เทพปูนกัน ขึ้นในเพิ่นเบิ่งน้ำไปทั่วลุ่มเพิ่นน่าจะอยากมีทำบุญทำหยังน้ำเพิ่นกันที่ได้เห็นในนั้นเพราะว่า อันนี้เพิ่นก็เป็นประธานบุญให้คือกันนี่นี่ก็เลยอันที่เพิ่นจุดธูปส่งมาให้นี่ก็เลย
โอ้เพิ่นเป็น
หาเทียมันเข้ามันหยังหาเทียมีผู้ใดกันเนอะผู้ส่งไปให้ที่รถมาเทปูนไม่เห็นบ่
เดี๋ยวเขาหน่อยเบิ่งก่อนนะคะ
ผู้ส่งไปให้เบิ่งอยู่ตัวหมู่บ้านหมู่แม่
ค่ะปูคะเดี๋ยวเขาหน่อยเอา เอาขึ้นให้เบิ่งค่ะ
อืม มองที่รถเขามาเทมาหยังนี่ล่ะเพิ่นกำลังเริ่มเฮ็ดเริ่มหยังหาเทียมีผู้ อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนำก็ติดต่อทางแอดมินมาละ
ค่ะปูคะ
อันนี้เพิ่นก็ส่งเลขธูปมาครับ เพิ่นก็อยากเป็นประธานบุญให้ฮะแค่เขาก็ได้เฮ็ดบุญสร้างร่วมกันคือกันล่ะนี่ก็เลย
อืมค่ะปู่คะ
เพิ่นลงมือเฮ็ดแล้วกำลังที่นั่นแล้วเออเทปูนมาแล้วเออ
ค่ะ
ทางแอดมินเขามาถ่ายเมื่อวานนี่บ่ทันเทมาเพิ่นก็กำลังหัวจะสิปรับพื้นที่
ค่ะ
เทฟังทางปุ่นอยู่
ค่ะ
ทางนั้นล่ะทางที่ผู้ส่งรูปไปให้เห็นบ่เห็นขึ้นเบิ่งไป
เห็นแล้วค่ะปู่คะ
นั่นล่ะขึ้นให้เพิ่นเบิ่งนำนั่นล่ะทางนั้นล่ะเทไฟฟังปุ่นมาก่อน
ค่ะ
มันมีอยู่สามด้านนู่น
ค่ะ
นั่นล่ะรถปูนเขามาเทเมื่อวานนี่ผู้ก็เลยถ่ายให้แอดมินเบิ่งกันหน้าสนุกส่งไปให้แอดมินเบิ่งกันหน้าสนุกให้เพิ่นเห็น
ค่ะ
ว่าหลักฐานเฮ็ดจริงทำจริงจังซี่นะ
ค่ะปู่คะ
ผู้เพิ่นอยากนั่นอีหลีก็เพิ่นอยากเข้ามาฮอดปู่ก็ขอเบอร์ปู่ปู่ก็สิบอกสถานที่พิกัดอยู่จังซี่นะ
ค่ะปู่เบอร์เบอร์ปู่เบอร์ใดนะคะปู่คะ
เบอร์ปู่ก็ ศูนย์หกหนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามแปดเจ็ดสาม
ค่ะปู่ได้ค่ะ ค่ะอยาก เอฟ ซี เพิ่นอยากโทรหาปู่เนาะค่ะ
อืม นี่ล่ะผู้ใดอยาก เออหาที่อยากโทรหาปู่โดยตรงกับเบอร์นี่ละอืมเพราะว่านี่มีนักเห็นนักสร้างจังหวัดปู่ก็เลยให้ลงเบอร์นี่ละ
ค่ะ
ผู้จังหนึ่งคนจะโอ้ยแม่บ่ถือดอกแข้งเจ็บเย็ดบุญนำพ่อได้ห้อยได้แขนไปนำพ่อได้ เฮ็ดร่วมจังซี่ก็นั่นล่ะโทรมาหาปู่ได้กันบ่ได้ก็ติดต่อทางแอดมินก็ได้
ค่ะ
อืม
บัดนี้อั่นปู่อั่นฝันบ่คะเมื่อวานลงแนวทางไปปู่ฝันว่าจั่งใดคะ
ปู่ฝันอยู่แต่จะว่าคือจำบ่ได้หยังวะ
ค่ะ
เมื่อมันเพิ่นสิให้เขาโต เมื่อวานนี่แล้วก็ว่าบ่สร้างแต่ว่าปู่ฝันหยังก็จำบ่ได้จังซี่แหม
อืมค่ะปู่
เพิ่นแม่นสิแม่นตัวเพิ่นสิให้มานี่บ่เพิ่นสิให้เลขธูปก็ว่าบ่สร้างน่ะนะแล้วแต่ดวง
ค่ะ
สิได้จังซี่นะเพิ่นบ่ทันได้เน้นให้ปู่
ค่ะ
อาจสิเป็นเลขธูปนี่ก็ได้หรือสิเป็นเลขลงเมื่อวานนี่ก็ได้ เพราะว่าปู่บ่ฝันมัน ฝันหยังจำบ่ได้เพิ่นก็ส่งเลขธูปมาให้จังซี่นะ
อืมค่ะปู่
เมื่อเป็นเมื่อเป็นสิเป็นดวงมานำตัวเลขธูปนี่เจ็ดแปดสองนี่ก็ว่าบ่สร้างวงกลมให้เพิ่นโลดเด้อตัวนี้เด้อ
ได้เลยค่ะปู่คะ
ตัวนี้วงกลมแดงให้เพิ่นโลดตัวนี้เม็ดเดียวโลดอืมต้นนั่นเป็นตัวตัดออก
ค่ะ ค่ะ
หาเทียนั่นก็ไปเพี้ยนบ้านมื้อแลงนี่แหละเนาะ
ค่ะปู่
ตามโค้งมื้อแลงนี่ล่ะ
ค่ะ
ปู่ก็ต้องให้ซุ่ม อ่าทั้งไล่ทั้งหยังให้เพิ่นอยู่บางคนเพิ่นก็บ่เห็นจังซี่นะ
ค่ะปู่คะ
มันสิส่งให้หมู่เพิ่นเบิ่งนำอยู่เพิ่นสิให้ตัวนี้บ่ซั่นเด้
ค่ะ
อาจารย์เขาเจ้าจะเฮ็ดจากสร้างร่วมคือจังมังปู่นั่นเพิ่นก็คือจังมื้อนั้นล่ะแอดมินก็โอนเข้ามาให้ห้าร้อยอยู่เนาะแม่นบ่
แม่นค่ะปู่คะ
อืมนั่นล่ะเพิ่นก็จะเฮ็ดจากสร้างร่วมจังซี่ล่ะปู่ก็เอาไปถวายผู้อันเป็นกองกลางของเจ้าวาดนะเพิ่นก็สิได้ลงบัญชีให้เออ
ค่ะ
ได้ทำบุญร่วมเทค้อนขีดอ้อมโบสถ์อืม
ค่ะ คือตอนนี้แล้วแล้ว
เพราะว่าพวกเป็น
ปู่คะแล้วแล้วไปข้างหนึ่งนะคะเหลืออีกสองข้างแม่นบ่คะปู่คะ
ยังยังข้างเดียวนะข้างเดียวล่ะเฮ็ดมายังบ่ทันแล้วดิยังเทอยู่เขาจะเริ่มเฮ็ดไหม
อ๋อค่ะ
เขาจะเริ่มเฮ็ดทางเฮ็ดมินเข้ามาหมู่บ้านไทยหัวจะปรับพื้นที่นึงต้นน่ะ
ค่ะ
ทั้งฟังทั้งพุ่นยังค่อยหัวจะเทนะหัวจะเริ่มเทนะ
ของของก็สิเริ่มเทค่ะปู่คะ
เออผู้ก็ยังส่งไปเอฟมินเบิ่งอยู่นี่เพราะว่าเอฟมินบ่ย่างไปฟังทั้งพุ่นนี่มันมีสองฟังนะมีสามฟังหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งหน้าโบสถ์เทแล้วเออทั้งหน้าโบสถ์เทหลายปีแล้วละ
อืม
แต่ว่ายังข้างข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็ตะวันตกนะ
ค่ะ
ยังสามปอง
ยัง
ยังสามทาง
ค่ะ
ยังสามทิศเทแต่ทางทิศตะวันออกยังทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตก
ค่ะปู่คะ
ยังอยู่สามทาง
จ้า
ทั้งเอฟมินไทยเมื่อวานนี่คือทางทิศเหนือต้น
ค่ะปู่
ผมว่าจะปรับพื้นที่แล้วซื่อๆแต่ว่าเททางทิศใต้มาก่อนทางทิศใต้เทเริ่มเริ่มที่เททางทิศใต้
ค่ะ ค่ะ
เอฟมินผู้บ่ได้ย่างไปนำค่ายางยังบ่ได้ย่างไปพาไปบอกไปเบิ่ง
ค่ะ
ได้ได้ไปฟังเดียวตั้งแต่ท่านปรับพื้นที่ไว้ซื่อๆก็สิเทมาหมดละก็รอปัจจัยเพิ่นหยังผู้
ค่ะ
เอฟ ซี เอฟ หยังเพิ่นจะทำบุญนำนี่ละ
อืม ค่ะปู่
ขาดเดียหลายอยู่
ค่ะ
เพราะมันหลายเนาะมันน้อยๆเนาะ
แม่นอยู่ค่ะปู่
ตัวสิอ้อมบนก็บ่แม่นน้อยๆเออ
ค่ะ
หมดบ่หน่อยคิวแล้วหมดหลายร้อยรถยุ่นแล้วรถนึงก็รถละหมื่นเนาะ
ค่ะ
รถดำหาคิวไหม
ค่ะปู่คะ
รถดำรถดำสิบล้อนะ
ค่ะ
นั่นละผู้ก็บอกบุญน้ำนี่ล่ะฮะแจ๊มีผู้อยากเฮ็ดอยากสร้างร่วมใส่วัดใส่ว่าเอาบุญน้ำกันเนาะ
ค่ะปู่
เออบอกบอกไปผู้จังหนึ่งมันก็บ่ฮู้จักมีหม่องสิเฮ็ดมีเงินอยู่แต่ว่าบ่ฮู้จักหม่องสิเฮ็ดสิทานกันนี่ล่ะพอได้ฮู้ข่าวเนาะ
ค่ะปู่คะ
นะที่เพิ่นใจใส่ศรัทธาอยากเฮ็ดสร้างใส่วัดใส่ว่าอีหลีเพิ่นก็เห็นข่าวเพิ่นว่าถือเลขเพิ่นก็มาดอก
แม่นอยู่ค่ะปู่คะ
ว่านั่นผู้เขาเจ้าอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็เลย
ค่ะ
ติดต่อเบอร์ผู้นี่ก็ได้กันว่าซั่นก็อันบ่สะดวกก็ติดต่อนั่งเก็บมินก็ได้เออ
ค่ะปู่
เฮ็ดบุญสร้างใส่วัดร่วมกัน
ค่ะ
ผู้ก็สิอวยพรให้ มีโชคมีหมานมื้อแลงก็ให้เป็น เลขธูปก็ให้เป็นเลขตัวโชคตัวหมานตัวโชคตัวลาภเด้อ
ค่ะปู่
ให้พากันได้ เข้าให้แม่นทั้งบนทั้งล่าง ให้ได้จับเงินแสนเงินล้านมื้อแลงเรื่อง เอฟ ซี เอมินเด้อ
ค่ะปู่ค่ะ
เป็นคนไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำว่ามีกำลังใจทุกคลิปเนาะ
ค่ะปู่
เด็ดดีล่ะเลยเป็นประธานบุญให้ ปู่นำนี่ก็เลยเพราะว่ากันบ่มีเอดมินก็บ่ ดูเด้นี่ก็เลยต้องอาศัย
แม่นอยู่ค่ะ
ผู้กวางผู้ขวางนำผู้เป็นหูเป็นตาให้จังซี่ล่ะเอดมินก็สิได้บุญนำร่วมกันไป
ค่ะ
เอามื้อแลงสองทุ่มก็ ไปจับเงินแสนเงินล้านคือจังปู่ไว้พรให้นี่ล่ะทุกผู้ทุกคนเด้อทั้ง
ค่ะ
เอฟ ซี เอดมินเด้อ
ค่ะปู่ขอบคุณค่ะ
ทางนี้ยิ่งฟังกัน
สาธุค่ะกราบนมัสการค่ะ ค่ะปู่ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะแนวทางอ่าสายด่วนนะคะมาแบบด่วนๆสายด่วนค่ะพี่น้องคะ เจ็ดแปดสองนะคะพี่น้องเด้อเจ็ดแปดสองนะคะแล้วก็โตกันก็คือหนึ่งแปดสองตัวเน้นคือเจ็ดแปดสองนะคะพี่น้องคะ แล้วจับแยกออกมาเป็นสองตัวค่ะก็สิเป็นเจ็ดแปด แปดสอง เจ็ดสอง หนึ่งแปด หนึ่งสองนะคะพี่น้องเด้อบัดนี้นะคะแนวทางสายด่วนนะคะหัวที่ผ่านมาพี่น้องคะสายด่วนของเพิ่นกับเขาอยู่ดีพี่น้องเขาโตตะเล่นเนาะค่ะพี่น้องคะเขาอันนี้เขาสามหกหกสามนะคะพี่น้องคะสายด่วนนะคะ บัดนี้ชุดนี้กับเขานะคะพี่น้องคะเขาเก้าหาหาเก้าเป็นสายด่วนเนาะสายด่วนกับเขาทั้งสองเลยค่ะพี่น้องคะ เอาพี่น้องอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมด้วยค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางสายด่วนนะคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดอ่าฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางสายด่วนนะคะจากปู่วัดป่าอุดรค่ะทั้งหมดทั้งมวลวันนี้มีเพียงซ้ำนี้นะคะพี่น้องคะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ก็เป็นในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี